คุณกำลังอยู่กับไทยบ้านบันเทิงโชว์บางวันเลาะบางวันก็ไม่เลาะ วันนี้พาเพื่อนมาชมบรรยากาศถนนต้นตาลดาบวิชัยอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษประเทศไทยค่ะ ตรงไปก็จะเป็นบ้านทุ่งชายด้านหลังนี้ก็จะเป็นบ้านโคกจานเนาะวัดพญานาคอะไรเงี้ยนะเธอ แถบนี้ก็จะอิงกับลำห้วยว้า เส้นทางห้วยเนาะลำน้ำห้วยที่หล่อเลี้ยงประชากรในพื้นที่แถบนี้ ถนนเส้นนี้แต่ก่อนก็เป็นทางขีดดินทางลูกรังแหละเธอ ตามยุคตามสมัยก็เปลี่ยนไป เป็นถนนสวยงามทำคอนกรีตแล้วก็โปะด้วยยางมะตอยทับติดไฟฟ้าส่องสว่างเห็นบ่ตลอดแนวเลยจวดจวดครับจวดจวด สงสัยจะมีใครผ่านแน่ๆเลยเนี่ยพอพากันตัดหญ้าตลอดแนวเลยอ่ะ เส้นทางนี้เราก็ให้ความรู้กันเนาะ ความรู้กัน ก็คือดาววิชัยได้มาปลูกต้นตาลเพิ่นก็เป็นตำรวจไม่รู้ว่าส่งมาจากไหนมาจากวังหรือเปล่าเช้ามาก็เอาเมล็ดพันธุ์มีจอบมีเมล็ดพันธุ์บักตาลเอามาลงเงี้ยเนาะแล้วเพิ่นก็ปลูกต้นตาลกัน แบบสวยๆงามๆไปเรื่อยๆจากนั้นหน่วยงานราชการอบตโรงเรียนก็ให้ความรู้กันนะเธอนี่เห็นบอให้ความรู้กันในเรื่องการปลูกต้นไม้การรู้จักอยู่กับธรรมชาติผ่าน การเอาตัวอย่างแล้วก็ลงมือทำเนาะดาบวิชัยพอต้นไม้เติบโตใหญ่ขึ้นมานะเธอเห็นบอล่ะ ทุกคนก็ได้ใช้ประโยชน์ร่วมกัน สร้างวัฒนธรรมร่วมกันแล้วตำบลอื่นเขตอื่นอยากได้เนาะเราก็มาดูค่ะแล้วก็ผ่านยูทูบเบอร์ผ่านการทำคลิปต่างๆให้โลกนี้ได้เห็นเธอ เพราะว่าถนนต้นตาลมันมีเยอะหลายหม่องไหนอ่ะหลายจังหวัดเธอดูเพชรบุรีสิ ตาลโตนดก็มีก่อนเราตั้งนานละ ในทุ่งไร่ทุ่งนาเอาไปทำขนมขนมกัน เนาะสร้างเป็นธุรกิจขึ้นมา ให้ชุมชนได้ผลประโยชน์แล้วก็ปลูกต้นยูคาข้างทางอีกโอ้ เฮ้ยมันเยอะจริงๆตาสะอ่อนไทยบ้านก็ได้แต่มาทำคลิปนี่แหละเธอ ไทยบ้านก็ไม่ค่อยได้ไปปลูกกับเขาหรอก อบตนายกก็พาไปปลูกนู่นอยู่ในป่าแถวบ้านค่อยผุนเธอ ต้นยางนาต้นอะไรเงี้ยค่อยก็เคยทำอยู่ในหลักแต่ไม่ได้ออกสื่อเธอ ยังไม่มีคลิปเรียวเลยตอนนั้นน่ะคลิปรีวเนาะบัดนี้ละเธอเฮ็ดอย่างฉันก็สิถ่ายให้เบิด ฉันสิถ่ายถ่ายถ่ายแล้วก็ถ่ายค่ะ ดูไม่ดูก็เรื่องของเธอฉันจะลงค่ะ มาแชร์ความรู้กันเธอรำคาญก็ต้องดูนะเราจะไปนำเสนอคือกันไม่ได้หรอก ฉันก็พูดเป็นนะหวานหวานน่ะ หวานบาดคอนะเธอ ปากหวานก้นเปรี้ยวนะอุ้ยอย่าว่ากันเถอะ มัน เนาะ ตอนนี้เราก็หันหลังให้บ้านทุ่งชัยเนาะ หันหลังให้บ้านทุ่งชัยเพื่อจะตรงไป บ้านโคกจานต่อ เพราะด้านหลังคือตรงไปก็จะเป็นสถานีรถไฟอุทุมพรพิสัยได้ล่ะ ข่อยบ่ไปดอกใครจะไปเฉพาะไปเปลี่ยนยางฟันนะในตัวอำเภออุทุมพร ที่ร้านทำฟัน ไปหากิน บะหมี่เกี๊ยวอร่อยๆที่อุทุมพรอะไรเงี้ยไปโลตัสไปกิน เค เอฟ ซี แต่วันนี้ไม่มีธุระก็ไม่ไปนะคะ หันหลังให้เลยหันหลังให้เลยมาเก็บคลิป สวยๆถนนต้นตาลบ้านทุ่งชัยไปบ้านโคกจานต่อ โอ้ยมือเดียวพากันตัดหญ้าเธอ แบนอดตอดหญ้าเขาก็ได้เอาไปให้งัวต่อ โอ้ประโยชน์อย่างหนึ่งสองอย่างสามอย่างสี่อย่าง ห้าอย่างหกอย่างเจ็ดอย่าง กระเทยไทยบ้านก็ได้มาถ่ายคลิป ให้เพื่อนๆได้ชมอีกก็ได้ประโยชน์อีกเห็นบ่อเธอ เติมน้ำมันหกสิบบาทไปได้ทุกที่ค่ะ ถนนบ้านเฮามันงามไปแล้ว เนาะเหลือแต่เสาไฟสวยๆบ้านนานวลบ้านค่อยยังไม่ได้เลยอ่ะแต่เขาบอกว่าจะได้ทีหลังเพื่อนเขากำลังทำให้อยู่ แต่มีเสาไฟสวยๆก็ได้แล้วเธอ นี่ ด้านหน้าเราก็จะถึง วัดป่าพิมลมังคารามสวยงามดอกคอสมอส คือพระอาจารย์มหาติ่ง มีหยังก็ไปหาเพิ่นเด้อเธอ เพิ่นเป็นอาจารย์สอนอยู่โรงเรียนจุนแต่ก่อนได้เนี่ยสุดยอดคืออย่างนี้อาจารย์นะ เป็นต้นแบบที่ดีมากๆไม่แต่กระเทยทั้งหลายก็จะต้องไปคารวะนะคะ เพราะว่าเพิ่นเลิศ เลิศแล้วก็เลิศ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  อันนี้ทางไปบ้านโนนแดงโนนม่วงเธอทางไปวัดป่า พิมลมังคารามเห็นบอก ขออภัยในความไม่สะดวกหม้อแปลงไฟฟ้าโดนโจรกรรมอยู่ระหว่างประชาดำเนินงานบ่แม่นดอกคอยหูอยู่บ่ได้โจรกรรมดอก เพราะว่าชาวบ้านเขา เฮ็ดหน้าชาวบ้านเขาว่าเปิดไฟใส่เขามันบ่ใหญ่บ่งามเนาะเขาก็เลยพากัน ปิดไฟก่อนสันพออุ้ยหัวหน้าหัวหน้ากรมทางหลวง สวัสดีเพิ่นขี่รถตรวจถนนเพิ่นได้น่ะเธอเพราะว่าคนมาถ่ายรูปดูเหลือเธอ เพจดังๆอ่ะมาทำตรงนี้กันมาเห็นเป็นตะเบิงคืออย่างอ่ะมีนางแบบนางงามมายืนถ่ายสวยๆเลิศๆเอาโดรนขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ไปบ่มีโดรนก็ถ่ายสิละเธอเนาะเบิงเบิงไปเธอ เรียวเรียวเรียวเนี่ยแหละดีแล้วดีแล้ว ทำไปทำไป ขี่รถกับระวังรถน้ำแน่ว่า เธอเห็นบอเนี่ย เลนกว้างๆนี่มันคือท่านเลน จักรยานเลนมอเตอร์ไซค์เลนคนอย่างนะ เลนรถเขาก็ไปถ่ายกันตรงโน้น เนาะ คนละเลนคนละเลนถนนมันใหญ่แห้งดีใด เธออยากเห็นเธอต้องมาสัมผัสเองค่ะว่าถนนมันกว้างใหญ่ไพศาลอีหลี สะอ้อนเฮ็ดได้จังใดอ่ะคือจะเขาคือจะมีความสามัคคีชุมนุมกันแท้ คนในชุมชนแถบนี้เขาเฮ็ดได้จังใดอ่ะโอ้ยเนาะโหจะสะอ้อนหลาย การจัดการการประสานงานกันเขาทำยังไงอ่ะเขาถึงมีถนนท่องเที่ยวอ่ะเขตเฮาก็จะย่อมแพ้เด้อ เฮาบ่ได้ต้นตาลเฮาก็เอาต้นอื่นแทนใดนี่ ต้นชมพูพันทิพย์ เนาะหัวหน้าปลูกซะ ชมพูพันทิพย์ ปลูกไว้มือนี้มันก็ใหญ่ในมือหน้า สิเป็นแหล่งท่องเที่ยวคือเขา เขาปลูกต้นตาลเฮาก็ปลูกต้นอื่นไปซะ ต้นทองอุไรก็ปลูกหลายแล้ว ปลูกต้นอันอันชมพูพันทิพย์แน่ออกดอก สีชมพูสวยๆอ่ะหัวหน้าเอ้ย นี่หล่อน หล่อนมาถ่ายถนนต้นตาลบ้านฉันแล้วหล่อนมาพูดถึงเรื่องต้นชมพูพันทิพย์เพื่อ เธอ ฉันก็มาดูงานไง จะจะมาลอกเธอไปหมดก็ไม่ได้นี่ยะ ต้องไปดัดแปลงบ้างสิ โอ้เปิดผ้าตกแต่งถนนกันสวยงามอีหลี ตัดหญ้าแป้นอตอดเนาะแล้วก็กิ่งกลางต้นอันบักต้าเนาะมันหลวงโรยลงมาเธอ มันใช้ประโยชน์ได้หมด เดี๋ยวก็สิมีคนพากันมา เอากิ่งบักต้าเนาะไปเฮ็ด ไม้กวาดเธอเอาไปทำไม้กวาดนะจานจานเนี่ย ไปสุมไฟให้งัวก็ได้ เอารถกระบะมาเก็บเลย สุมไฟให้งัวตอนแรงอ่ะ สุมไฟได้ยุง ว้าวเราก็มาถึงปั๊มน้ำมัน บ้านโคกจานแล้วบ้านโคกจานยังไม่มีปั๊มปตทยังไม่มีร้านกาแฟในปตทเด้อมีแต่ร้านกาแฟชาวบ้านทั่วไปเธอกับในวัดพญานาค ปตท ไม่มาเปิดเหรอคะ ที่บ้านโคกจานเนี่ย มันเลิศมากนะคะ โรงพยาบาลเขาก็กำลังทำกันเนาะทางนู้น มีโรงพยาบาลที่กำลังทำกันใหญ่โตมโหฬารเลยนะอยู่ตรงข้ามกับทางเข้าวัดพญานาค สำหรับวันนี้ขอลาเพื่อนๆไปด้วยคลิปถนนต้นตาลในเขตบริเวณบ้านโคกจานเทศบาลโคกจานอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษประเทศไทยพี่น้องวันนี้ไทยบ้านบันเทิงโชว์ก็พามาดูบรรยากาศในวันที่ สี่สิงหาคม ไป กลับบ้านกัน อย่ารำคาญกันเด้อสู่ เข้ามาดูแล้วก็ เป็นกำลังใจให้ไทยบ้านด้วยการกดติดตามให้ไทยบ้านบันเทิงโชว์กดคอมเมนต์เพื่อจะได้มีปฏิสัมพันธ์กันนะคะไม่ใช่มีเพศสัมพันธ์นะคะมีปฏิสัมพันธ์นะคะ เนาะลาเพื่อนๆไปด้วยคลิปนี้แหละสวัสดี